นี่นะโอ้โหสวยนะอันนี้สวยอันนี้สวยผมกล้าพูดเลยว่าปีนี้คันนี้สวยสุดเพิ่งต้นปีเลยเพิ่งต้นปีเลย วันนี้บอกครับออกรถกับป๊อป10 บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีแถมไม่ทองอีกหนึ่งเส้นเป็นไงนี่นะโอ้โหสวยนะอันนี้สวยอันนี้สวย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้ลูกค้ารู้สึกยังไงโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากไหนจ๊ะ
มาจากสกลนครครับ
สกลหนาวยังครับ
หนาวครับ
บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยัง
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ครับ
มันรถสวยก็เลยมาครับ
แล้วเป็นไงได้โปรโมชั่นอะไรครับพี่วันนี้
10แลกแสนครับ
ได้จริงไหมพี่
ได้ครับได้จริงครับ
ตามนั้นนะ แล้วก็นี่ครับให้ทองของแต่งทั้งหมดนี้จ่ายไปเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้จ่ายครับ
ก็คือฟรีเลย
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเหรอ
ครับ
แล้วการบริการของที่นี่เป็นไงครับพี่
ก็ดีเยี่ยมครับ
สักเต็ม10ให้สักกี่คะแนนครับ
ให้เต็ม10เลยครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมนะอ้าวเดี๋ยวขอดูรถนิดนึงนะพี่ก่อนจะดูอะไรอ่ะดูเลขไมล์ก่อนเลยไมล์เยอะหรือเปล่าอ่ะให้ดูไมล์ก่อนครับย้ำไมล์ 3,570 กิโลออปชั่นเต็มตอนนี้ผมแต่งให้ลูกค้าจะเป็นไฟหน้า F150 กระจังหน้าฟอร์ดแดงนะครับผมนะซุ้มล้อนะครับแล้วก็ลงแม็กให้เป็นไงแม็กอย่างดีลายเนี่ยเรามีให้เลือกนะครับเลือกได้นะสั่งได้ก็เราหลังคาจัดเต็มครับ roll bar กันชนท้ายคือหล่อเลยผมซัดให้อย่างดีไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับเหมือนที่บอกนะมาหาป๊อป10 บาทไม่มีจ่ายเพิ่มหมดนี้ให้หมดเลยใครที่สนใจนะ10 สายแรกเลยกดไลค์กดแชร์แล้วก็บอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคอมเมนต์เข้ามาแล้วโทรมาที่เบอร์
082-359-1427 ครับ
หรืออะไรมาที่
เบอร์นี้ได้เลยครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ